สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ เนื่องจากนะคะใน วิดีโอก่อนนะคะ คุณครูให้ดูของคุณครูโอแล้วนักเรียนไม่เข้าใจนะคะ ถึงวิธีการอ่านปริซึมนะคะ ก็วิดีโอนี้ครูจะมาสอนเองนะคะแล้วก็ให้นักเรียนกลับไปแก้นะคะ จากวิดีโอเดิมนะคะ แก้แบบฝึกหัดเดิมที่คุณครูสั่งไว้คือหน้า 30 และ 31 นะคะ วิธีการอ่านปริซึมนะคะง่ายมากนะคะ ก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องแยกฐานให้ออกก่อนว่า ฐานของปริซึมรูปนั้นคืออะไรนะคะ ฐานของปริซึมเนี่ยจะมีลักษณะที่เหมือนกันนะคะ อย่างปริซึมรูปนี้นะคะ จะมีฐานที่เหมือนกันอยู่ 2 ฐานนะคะ ฉะนั้นปริซึมเนี่ยโดยปกติแล้วนะคะ จะมีฐาน 2 ฐาน ให้นักเรียนจำไว้เลยว่ารูปปริซึมมีฐาน 2 ฐานที่มีลักษณะที่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นปริซึมรูปนี้มีฐาน 2 ฐานนะคะ วิธีดูเหลี่ยมนะคะ บางคนยังดูเหลี่ยมไม้ครูไม่เป็นเลยนะ ว่ารูปนี้มีกี่เหลี่ยมนะคะนับ 1 2 3 4 5 นะคะ อันนี้คือรูปห้าเหลี่ยมถูกไหมคะ เพราะมี 5 มุม เพราะฉะนั้นปริซึมรูปนี้นะคะ ก็จะมีฐาน 2 ฐานที่เป็นรูปห้าเหลี่ยม 2 รูปถูกไหมคะ และมีด้านข้างนะคะ ด้านข้างเป็นรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยมเห็นไหมคะ ด้านข้างจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมหมดเลยนะคะตัวอย่างต่อมา นักเรียนจะได้เห็นภาพมากขึ้น ตรงนี้นะคะคือหน้าตัดหรือฐานเห็นไหมคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม เห็นไหม ฐานของปริซึมจะเป็นรูป ตามที่เขาให้มาจะต้องมีอยู่ 2 ฐานนะคะ 1 ฐานและ 2 ฐานนะคะ แล้วตรงนี้คือหน้าข้างนะคะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม อันนี้ฐานรูปนี้เป็นรูปอะไรคะ สามเหลี่ยม ฐานรูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ มีอยู่ 2 ฐานจำไว้นะปริซึมมีฐาน 2 ฐานนะคะ หน้าข้างจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมเห็นไหม ฐานเนี่ยเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรคะ หน้าตัดก็ได้นะคะ หน้าตัดหรือฐานนี่มาดูตรงนี้เห็นไหม อันนี้ก็ฐานเหมือนกันนะคะ มีกี่เหลี่ยม 1 2 3 4 5เหรอคะตรงนี้คือฐาน 1 ฐาน สองฐานนะคะ แล้วตรงนี้คือหน้าข้างนะคะ เห็นไหมหน้าข้างหรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าหน้าข้างนะคะ ฐานก็มีอีกชื่อหนึ่งว่าหน้าตัดนะทีนี้มาดูวิธีการอ่านชื่อของปริซึมนะคะ ง่ายมากๆเลย วิธีการอ่านชื่อของปริซึมก็ให้นักเรียนดูที่ฐานเป็นหลักนะคะ ว่าฐานของปริซึมชนิดนั้น ชื่อว่ามีลักษณะแบบไหน อ่านตามลักษณะของฐานนะคะ อย่างรูปแรกเนี่ยฐานของปริซึมมีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก็จะชื่อว่าปริซึมสามเหลี่ยม ถ้าเขาถามหนูว่ารูปนี้มีชื่อว่าอะไร ก็ให้ตอบไปว่าปริซึมสามเหลี่ยม รูปนี้ถ้าเขาถามว่ารูปนี้มีด้านข้างคือรูปอะไร มีด้านข้างเป็นรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยม ถูกไหมอ่ะรูปนี้มีชื่อว่าอะไร ชื่อว่าปริซึมสี่เหลี่ยม เพราะมีฐานเป็นลักษณะสี่เหลี่ยม โอเคไหมคะ รูปนี้มีด้านข้างเป็นรูปอะไร ก็เป็นรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยม โอเคไหม รูปนี้มีชื่อว่าอะไร มีอยู่สองฐานที่มีลักษณะสี่เหลี่ยมก็เลยชื่อว่าปริซึมสี่เหลี่ยม มีด้านข้างคือเป็นรูปสี่เหลี่ยม โอเคไหมอ่ะ อันนี้ชื่อว่าปริซึมห้าเหลี่ยม เพราะมีห้าเหลี่ยม 1 2 3 4 5อ่ะ มีด้านข้างก็คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะ อ่ะวันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมปริซึมสี่เหลี่ยมไหม อันนี้ก็ปริซึมสามเหลี่ยมนะคะ เพราะมีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม อันนี้มีหน้าข้างเป็นรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยม อย่าลืมนะ ปริซึมส่วนใหญ่จะมีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ไม่ส่วนใหญ่อะปริซึมทุกรูปจะมีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมเสมอวันนี้ชื่อว่าปริซึมห้าเหลี่ยมถูกไหมเพราะมีห้าเหลี่ยม อันนี้ชื่อว่าปริซึม3 4 5 6 6เหลี่ยมนะคะ เพราะว่ามีอยู่ทั้งหมด6เหลี่ยม 1 2 3 4 5 6นะคะอ้าวทีนี้ลองมาดูแบบว่าไม่มีชื่อบอกบ้างมีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมชื่อว่าอะไรคะปริซึมสามเหลี่ยม มีหน้าข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมก็ชื่อว่าสี่เหลี่ยมถูกไหมมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมชื่อว่าปริซึมสี่เหลี่ยม ฐานรูปห้าเหลี่ยมชื่อว่าปริซึมห้าเหลี่ยม ฐานรูปหกเหลี่ยมก็มีชื่อว่าปริซึมหกเหลี่ยมนะคะตรงนี้จะแตกต่างจากปริซึมตรงที่ทุกด้านทุกหน้าจะมีขนาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส พอมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทุกด้านแล้วนะคะ ทุกหน้าเลย เราจะเรียกรูปนี้ว่า ลูกบาศก์จะไม่เรียกว่าปริซึมนะ เพราะว่ามันเท่ากัน ทุกด้านปริซึมจะมีแค่2ฐาน ถูกไหมที่เหมือนกัน แต่ว่าลูกบาศก์อ่ะมันเหมือนกันทุกฐานเลยถูกไหมคะ ฉะนั้นเราเลยไม่เรียกอันนี้ว่าปริซึมเราเลยเรียกอันนี้ว่าลูกบาศก์นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของลูกบาศก์ที่จริงแล้วนักเรียนก็เห็นลูกบาศก์ปกติทั่วไปเลย ก็คือรูบิกที่หนูเล่นที่มันหมุนได้ถูกไหมคะเป็นสีสีอันนั้นก็คือลักษณะของลูกบาศก์ นะคะ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ให้นักเรียนกลับไปแก้แบบฝึกหัดหน้าที่ 30 แล้วก็ 31 นะคะ แก้เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูว่าถูกต้องไหม นะคะ ก็วันนี้มีแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย